จากกรณีเมื่อเวลา 5 นาฬิกาของวันที่ 4 ตุลาคม ได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้และลุกลามบ้าน 3 หลัง มีผู้ได้รับบาดเจ็บภายในซอยกลป้อมค่ายที่ตำบลบางปลาสร้อยอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี จากการตรวจสอบพร้อมหน่วยกู้ภัยมูลนิธิธรรมรัศมีมณีรัตน์ในที่เกิดเหตุพบเพลิงกำลังลุกไหม้บ้านไม้เก่าจำนวน 3 หลังเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเร่งระดมฉีดน้ำอย่างต่อเนื่องไฟจึงดับลงอย่างสนิทพบว่าบ้านไม้ทั้ง 3 หลังนั้นวอดเหลือแต่ต่อ และต่อมาจองชัยวงสายทองหรือสสเบิร์ต สมาชิกสภา ผู้แทนราษฎรจังหวัดชลบุรีพร้อมด้วยนายสุธีพงษ์อัศวเมธสุวรรณสมาชิกสภาจังหวัดชลบุรีได้ลงพื้นที่ตรวจสอบความเสียหายเบื้องต้นพร้อมกับมอบถุงยังชีพให้กับผู้ประสบอัคคีภัยที่ถูกไฟไหม้บ้าน ทางนี้สสเบิร์ตยังได้มอบเงินส่วนตัวนั้นเยียวยาให้กับผู้ได้รับความเสียหายอีกด้วย จากการสอบถามนางมนัสนันเชื้อพาดอายุ 58 ปีเจ้าของบ้านเลขที่ 333/1 ง ได้เล่าว่า เมื่อคืนเวลา 5 นาฬิกามีคนมาเรียกและร้องบอกว่าไฟไหม้บ้านจึงได้รีบลุกเปิดประตูออกมาพบว่าไฟลามเข้ามาในตัวบ้านแล้วครึ่งหลัง จึงรีบเอาเสื้อผ้าที่กองใหญ่วิ่งหนีลงมาจากบ้านด้วยความตกใจคิดอะไรไม่ทันในขณะนั้นเอาแค่เสื้อผ้าออกมาได้เท่านั้น ไฟได้ลุกลามเร็วมากจนเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเร่งฉีดน้ำดับไฟได้อย่างสนิททำให้บ้านของตนนั้นวอดไปครึ่งหลังแต่เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนั้นถูกไฟไหม้วอดเสียหายทั้งหมด ทางด้านร้อยเอกดร.จองชัยวงศ์สายทองสสชลบุรีได้เปิดเผยว่าหลังจากทราบข่าวได้รีบลงมาตรวจสอบความเสียหายและมอบถุงยางชีพไปกับผู้ได้รับความเสียหายอีกทั้งยังมอบเงินส่วนตัวเยียวยาในเบื้องต้นให้กับผู้เสียหายเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจจากนี้จะได้ให้นายสุธีพงษ์อัศวเมธสุวรรณจชลบุรีประสานหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องเร่งหารือและหาทางช่วยเหลือในเรื่องของความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อไปส่วนในทางคดีนั้นก็ต้องให้เป็นหน้าที่ของเจ้าที่ตำรวจดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
ประมาณตี 5เขาบอกพี่วินพี่วินไฟไหม้พี่วินไฟไหม้พอดีเราก็พอเปิดห้องมาไฟเห็นไฟแดงอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ เราก็เรียกหลานเอาหลานลงมาข้างล่างแล้วก็เอาหมาลงมาแล้วขนผ้ามาได้2 เที่ยวขนไม่ไหวแล้วเหนื่อย เราปล่อยมันไหม้ไป
ตอนที่ตื่นขึ้นมาไฟไหม้ไปเยอะยังครับ
ไฟไหม้อยู่ฝั่งนู้นอยู่เลย ยังอยู่ฝั่งนู้นอยู่เลย พอเราเอาหลานลงมาอะไรมาเรียกสะเก็ดไฟมันกระเด็นมาไง สะเก็ดไฟมันกระเด็นมาเราขนผ้าออกมา แต่อย่างอื่นเราไม่ไหวแล้วเราเหนื่อย
ตอนนั้นรู้สึกไงครับ
รู้ไหม ก็ใจไม่ดีแล้วไม่รู้จะทำไงอ่ะ มันไหม้แล้วทำอะไรได้อ่ะใช่ไหม เราก็ต้องยอมปล่อยมันไหม้อ่ะไงแล้วเอาหลานออกมาก่อน
ตอนนั้นก็ปล่อยแล้ว
ปล่อยแล้วไม่เอาอะไรแล้ว ไม่เอาอะไรแล้ว
แล้วบ้านเราได้รับความเสียหายเยอะไหม
เนี่ยเหรอก็เนี่ยก็หมดแหละตู้เย็นพัดลมอะไรไหม้หมด
หมดไปครึ่งหลังเลย
หมดไปครึ่งหลัง
โชคดีนะที่ยังไม่ถึงห้องนอนของเรา
โชคดีโชคดีมากเลยเรามีหลานด้วยไง
ครับ
แล้วมันต้นเพลิงมันเกิดจากตรงไหน อยู่กับลูกสาวกับลูกชายมั้ง
ก็เนี่ยหน้าตู้แล้วหน้าตู้แล้ว
รวมตัวกันอยู่นี่หมดเลย ปุ๋ยเป็นไงบ้างครับ ก็ไหม้สี่หลังคาจาก
จากนู้นหลังซอยนู้นนะที่เห็นตอไม้อะค่ะ
อ๋อโอเคแล้วหลังนั้นมีคนอยู่ไหมครับ
มีสองคน
โอ้จะ
นี่ก็ไหม้ครึ่งหลังอะเหลือแต่ห้องสองห้อง
อืม นู้นอยู่ไหนครับทราบไหมฮะ
อยู่ฝั่งนู้นนะคะ
เห็นบอกไปโรงพักเหรอฮะหรือไง
ไม่รู้ค่ะ
อะไรอะ
เป็นคนที่นี่อะค่ะแต่แกกลับไปแล้วแกบอกว่า
เหรอ แล้วทำงานที่ไหนกันครับนี่
ขายของอะค่ะ
อ๋ออยู่ที่นี่ใช่ป่ะ โอเคได้ก็ดูแลตัวเองไปก่อนช่วงนี้ ยัง
ยังเลยค่ะ
กล้อง
โอ้จะเราก่อน
ผมเร่งด่วนนิดนึงพอดี8 โมงเนี่ยผมต้องเข้ากรุงเทพต่อนี่เลยวันนี้ได้เข้ามาดูจุดเกิดเหตุนะครับก็บ้านหลังนี้เสียหายมีบ้านเสียหายทั้งหมด4หลังนะครับ เสียหายเต็มที่เลย3หลังแล้วก็อีกหลังหนึ่งเนี่ยครึ่งหลังนะครับก็ได้มอบถุงยังชีพนะครับแล้วก็ได้ช่วยเหลือในการ มอบเงินในเบื้องต้นนะครับ ในเป็นเงินส่วนตัวนะครับสำหรับการช่วยเหลือเยียวยาในการดำรงชีพในเบื้องต้นตรงนี้นะฮะก็ดูแลกันนะครับในยามทุกข์ร้อนนะครับก็ออกมาผมกับสจ.ปุ๋ยก็มาดูแลประสานงานและหลังจากนี้นะครับก็จะมี พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่อยากจะเข้ามาช่วยเหลือนะครับมาดูแลกันก็เข้ามาเยี่ยมเยียนกันได้แล้วส่วนในเรื่องของจุดเกิดเหตุของเพลิงไหม้ต่างๆเนี่ยก็คงเป็นในเรื่องของ เจ้าหน้าที่นะครับในการพิสูจน์หลักฐานต่อไปครับ